เออเอาโลดเอาไปปูหน้าได้ให้ได้
มาพี่น้องกลับสุขสำบายดี พาน้องไปกินข้าวไป พาน้องไปข้าวไปกินมะม่วงก่อน
อุ้มยัง หน้าอุ้มแล้ว
เออ
พ่อไม่ได้อุ้มเราพ่อก็ถ่ายคลิป
ไป ได้
มาได้วะ
เออ
อืม
ยังข้ามน้ำไปโลดนะลูก
อืม
เสียงหมักแมนหมักไม้ขึ้นมาในนี้เราเสียงที่สุด
อุ้ย
นะคะ
ตะตุงตวงตะตุงตวง
งามบ่ เดี๋ยวไปเปิดกล่องก่อนเฮ้ย
ทางนี้มันก็ย้อนแสงแล้วเนาะตะเวนช่องมาอยู่
เฮากระทะ
มันก็มืดและส่องไป
ทางใด
ทางไร
เอายับลงไปอีกค่ะ
ยับลงไปคันนา
อ่ะยับลงไปดอนนะ คัน
นายอย่าไปเหยียบนะเด้อ
คันที่ช่องใส่แสงตะเวนนี่มันก็มืดตื้อแล้วแหละเออ
ดีบ่
เอออย่างน้อยก็ปินไปพี่เห็นดิ
ปินไปว่าแต่
เป็นประเทศของข้าวไปสิเนาะ
อืม
เออ แต่ว่าจะได้มันภาพงามก็เอาเลยเนาะ
เสียดายบ่มีมะขามพร้อมเนาะมามันจังบ่เต็ม
เออให้ได้มาขามไปเอาวะ
เบิ้งคือไปปีนให้
เอา ไปเอาไปแมป
เฮากินอันมะม่วงแล้วเฮาก็กินมะขามน้ำพร้อมแล้ว
ปนกันดอกมันจะงามในกระโตกเนาะ เออเดี๋ยวค่อยเก็บดอกหาดอก
เก็บผักขี้แยงใส่มันน่ะนะ
มามาป้าเอาข้าวก่อนตั้งรถก่อนมาลูกมาป้าก่อนให้พ่อจะตั้งก่อน เออ
กินเด้อผักสิงามบ่
เราก็จะกิน กิน
บ่งามผักขี้แยงมีตัวงามอยู่นี่ นี่ป้างาม
สบายดีเด้อพี่น้องยามมื้อแลงเนาะพี่น้องสบายดียามมื้อแลงเด้อ
นี่ เฮ้ยลูกจะกินก่อนเลยเด้บ่ได้ให้กะ
ฮ่า นี่ลูกจอดิ ประมาณสี่ห้าโมงแลงเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวพรชวนแม่ป้ามากินส้มอีกแล้วพี่น้องกินหมักม่วงพี่น้อง
อย่างมันบดอย่างมัน
อย่ามาจิตโพด
จิตโพดเลยอะไร
ฮ่า ฮ่า
แน่หายเลยได้เฮ้ย ไม่พาจับไหว
เออว่ะ โยอยากได้ ฮ่า
อย่านะลูก
เป็นบ่แหละ ฮ่าลาก็ยากเนาะลา
สิเป็นกินอยู่บ่เฮ้ยกับปลาแดกสำเหม็นเด้อเด้อ
ผมกูดไผนอนี่นอ ไผนอผมกูดกูดนี่นอ
ฮะ
โอ้
เออ
เออมันลิ้นเป็นหน่วยแหละ
ใครเดี๋ยวว่ามันอยู่ลิ้นเป็นหน่วยจะน้ำกับคว้าเสียอีก
ยางอะไรเนาะสิกัดปากมัน
คอยว่า
บ่บ่มียางดอก
เจ้า
บ่มียาง
นะ
คันขึ้นยังเอาอยู่จะเอาฉันบอกว่าเป็นกิน
ยางค่ะบ่มีค่ะมันหาเหี่ยวละ แต่อีล่าค่ะมันยังยื้อซื้อตัวนี้
ยันมืออีก
มาลูกมา
จะได้ให้แม่เพิ่นค่ะ
มันให้ได้เอานี่
ยามันเอาละ
มันได้นั่งน้ำเลย
ให้เลยสิเฮว่าได้จ้ะกินปลาแดกคว้าใส่มันสิบ่เหม็นหมดป่ะ
มันสิกลัวหยัง
จะ
โอกเอาแขนเด้อออก
ลาก็สิกินชมบ่ลูกค่ะ
อ่า
ลากกะสิกินส้มบ่มานี่
เอาในมันนะเฮ้ยให้มัน
อ่ะสบายดีกล้องกันลูกสบายดีกล้องเด้อมันนี่ก็ไปข้าวกะสิมากินส้มนะแม่ป้าและแม่พรพร้อมเด้อว่าสิ
เออเออ เอาในรถฉี่รถแล้วน้องให้
เออ
อ้าวได้ดอก
อ่ะ
เจ็บท้องรถแมลงอีไปเขา
หญ้า บ่บ่เข้าปากดอกมันมีแต่แกนมันแม่นบ่เลย
อืม
บ่คือนะมันเป็นอันนั้นนะมัน
มันเลียซื่อๆเฮ้ยยามันให้มันเลียซื่อๆให้มันเลียแน่
มันกัด อืม
มามากิน
โอ้โหเบิ่งตา
ป่ะ
เป็นอะไรลูก
เป็นจังไหนจี๊ดบ่ลูก
กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้
กินอะไรป่ะ
แซ่บเลย ชิมเบิ่งก่อน
ที่อยากขมได้ประแดกกระตำใจกับหัวหางกระตำหมด
เออ ลายจะได้ดอกนี่ นี่ งามบ่นี่ นี่ ไม่เข้าเห็นดอกหญ้างามจังเลย แน่ แน่ ปิ้นลูกปิ้นนี่ อืม มา กินส้ม ยามแมลงเด้อทุกคนมาเด้อกินส้มน้ำกัน อยู่ทงนาพี่น้อง
ความมันสมจิบ
อื
เสียดายไปเอาข้าวมาเอาข้าวมานี่กินกับข้าวแล้วประแดก
ม เป็นลูกของเจ้าลูก ลากินตัวนี้ แซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ้ง
ไปแดกตวงเขามากินกับเนาะ
อืมอืม อืม แซ่บ แซ่บขนาดเลย กินกับปลาเด็ก กินกับใบข้าวพร้อมเด้อ
เออจ้ะ
ยังลูก
เออพ่อแม่กินส้มไหม
เออพอกินน้ำบ่
เลย
อืมเออแล้ว
ฮะ อืมพี่น้องพ่อนะ
ผักยังหอบบลังเฮ้ยไปได้ผักยังให้เมียนะ เด็ดมันงามๆมาใส่กระโตกมันจะงาม
หาลูกคอย
สิกินหญ้าหญ้าได้ป่ะเอ้ย
บ่ลูกบ่
ยายเพิ่นได้เพิ่นสิกินหญ้า
บ่เด้อลูกเด้อแอะแอะเด้อลูกลาเด้อ ลากินนี่ลูกลากินนี่
อืม
นี่ลูกกินตัวนี้ลูก ของเขาเด้อ
ชมแห้งพอเนาะ
แสบชื่นปาก ชื่นปาก อ้อมบ่
งาม
<laughs>
ยินบ่เฮ้ยมันบอกเจ้า เอางามงาม
อืม
บอกให้เอาไปขี้แงงหาวงามงาม บอกกันเขาไปตัดหญ้าในหันคักเลย
เนาะ
กำลังดอกกำลังเข้ากำลังออก
ข้าวก็ ข้าวกำลังออก แม่น
เขาวัดตัดหญ้าในหันก็เลย
นี่เดี๋ยวนี้แห้งร้ายหยา
ย้ายเขาไปตัดเอา
เขารู้
อืม อืม
ที่เป็นกินมาปะบ่อยหลัง
กินรสวิตามิน
เบื่อเจอ
<laughs> เอาวิตามินกินแหละ หาโดนหางามงาม
อืม
น้ำไหลนะฮะเฉพาะงามค่ะ อืม แซ่บลิ้ข่าวเออ ถูกเอามามา
แขว
เอามามาขามมาละ
มาค้ำผสมเนาะ
ปาม อะไรสะพอนไอ้สะพอนนะลูก
มา
เก่งถือสุติมากับมาขามได้
โอ้สูง
อืม อืม
เอาบ้ามังม่วงไปกิน
อืม
คมสมแห้งเลยได้มาเอ้ย
จะชิมเบิ้ง
จะกินเมื่อไหร่
แต่ก็ออกแม่สิถ่ายคลิปกับอาจะได้จังกินเจ้าค่ะพาชีกินเบิดได้กี่ถ่ายคลิปซื่อ อืม
สมแห้ง
ไปได้ไร
ไอ้เหบ
อย่าออกเด้อปากนะเด้อ อืมกินแหละสะพอนมะขามกะยังบ่ทันได้ตึงมะขามกันเนาะ
มันยังบ่ทันได้ใหญ่
ใกล้สิเกี่ยวข้าวผู้พี่น้องเอ้ยมะขามจังสิตึง
อืมไปข่าวว่าวเลย
อืม ฮ่า ข้าว ไปข้าวก็กินบ่ลูก
ต่อมาบินเจิดชะนีมอดปั๊บรถ เออต่อนี่
<laughs> ต่อไปบีบกดออกให้
ซื้อเลขเบิ้งสะพอน
มันมาบินมันมาบินจะปุ่มแดงเลยปุ๊บรถ ตามปุ่มแดง
มิดเลย
ต่อกดออกให้
<laughs> ขอกดออกให้แล้วป้องโหลดเขาก็ได้ว่ามันเช่าถ่ายเองนะ
บ่ต่อบินต่ำ
อืม นานไปข้าวก็สิกินส้มมะขามเด้อ
กินแล้ว
ไปข้าวก็เก่งเด้อ อืม
โดนไหมมา
เพียง
ปี
มาสิโดน
ตอนมาโดดได้สะ
แซ่บๆพี่น้อง กินส้มยำแรงๆ
โดดตอนนะไปดำนา
ปลาปลาลายนี่เนาะ
ไปเลี้ยงลูก
น้าทางมันบุกอยู่เสร็จแล้ว
มาลุงหาอาบแล้วแม่ก็ลงมาเพียอาบแล้ว
ไปเลี้ยงลูก
วันนี้แม่ปลากินกับสะพรเด้อพี่น้องไปเข้าพร้อม
ป้าชมจนไหวมาว่าว่าบ่ชม
เขาผัดกำลังหมักส้ม กินช้ำนะ
มาบอกว่าบ่ชมมันว่ะ
อืม
ยินบ่มันว่า
อืม
มันกินบัดเดียวหมดเฉยมันว่าบ่ชมมันบอก
อืม
หาไปหน่อยก็กินแค่
ฮะ ฮะไปเข้ากะ ไปเข้าอีป่ากะ
อะลูก
ถือเป็นพวงเหรอลูก
ถึกตอนมาพริกนี่ว่ะ ลุงบ่มาเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ คอนเทนต์นี้ได้ได้ชุมเจ้าเฮ็ดแต่ข่อยเป็นแต่ข่อยถ่ายให้ ได้ได้หากินเมียงล่ะ
บ่มาบ่ล่ะ
เห็ดที่หายกัน
อืม
หายกันลงน้องเออ ได้แล้ว ยันกันลงหนอง
เห็นลูกข่อย
แล้วเอามาล่ะ
ใช่บ่ลูก
ป้าบอกลีมามันบอก ผสมจังเลย
ไหลไหลบ่ลูก ยำยายไหลเลยบ่ลูก
กินเพียงใหญ่ๆโหลดป่ะกินคำใหญ่ๆโหลดมันจะคือกินได้กิน
เป็นตาน้ำลายไหลจะพ้น ปลาแดกเพิ่นกระต่ำคักแน่พี่น้องสูตรโบราณเลย บ่เอ้ยเอ้ยบ่จับง่ายไม่สิบาดมือ
ลุงมาพี่แล้ว
อืม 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 แซ่บบ่เขา ข้าวแซ่บบ่ล่ะกินชม ข้าวก็แซ่บบ่เจ้ากะ
กินตอนนี้ใหญ่โหลด
อืม
ลุงมา
เอาลูกมาแมวฮะ
มีอีลุงมา ป้ามามาผสมผสม
มันหวาน
ไม่เลยลุง หวาน
กินชม
มานะ
อืม
อืม
มาข้าวกับกินชม
ให้มาเนี่ย
อ่ะ
ปา
เออมาเอ้ย
ดเตอ
ถ่ายคลิปอยู่
เอามา
อืม
ครับเอาให้มาเนี่ย
ให้มา
อีกพันใหม่
ปาดเตอ
ทำมากินแหละลุง
ใบข้าวกะ
เรียกทางใหม่
ไปข้าวกับกินน้ำอืม
ปาดเตอ
อืม
ใบข้าวก็กินชมบ่
เออ
อืม ลึกกะลี่นี่
เอามา
ปาดเตอ
เพิ่นเป็นกระสา
ข้าวกับบุ
ลึกกะลี่นี่
เป็นกินเด้อ
ปาดเตอกินมะม่วง
กินตอนใหญ่อยู่สิแล้วเขาจังนะ
ปาดเตอ
จึงจะ
เป็นตาแซ่บใช่ปะ
เด็ดประเดะสะพอนแปลงซิมเบิ่งป้ากินบ่จบ
ปลาแดกนัวป่ะนี่
จังหัวจังใน
นัว
อือหื
แหละ
อ อืม แซ่บแซ่บ
ให้หลานเพิ่นกะ
ตอนนี้อยากชุกแล้วเนาะลุง
อ่ะเข่ากะ
ห่านไปยื้อเฮอก็ได้ ห่าน ห่าน พ่อบ่ให้อย่าลูกเจ็บท้องเข้าใจ
จีว่ะ
มันกัดได้แล้วลุงเพิ่นมีแควแล้ว
มันก็ได้ลุงหาก็ได้
อืม มะขามยังกัดได้เห็นบ่นี่ เนาะล่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
คักเลยลุง
กินส้ม
กินมกินชมหมกม่วงยามแมลง อืม
โอ้น้ำลุงกระบะ
ขัง
หมกม่วงพร้อมมะขามพร้อม พี่น้องเอ้ย
ใครอยากกินนี่มาเด้อเนาะ
ปีนไปหาพ่อแล้ว
อืม
อ่า
อ่า ลุงสิเป็นลูกกินมาเลย ลุงก็อยากกินน้ำได้ฮะ นั่งอยู่แหละนั่งอยู่น้ำแม่ป้าเลยลูก
อืมเห็นแกนมะม่วง
ของแท้ แซ่บบ่เขา
ใช่ ใช่ ใช่
หาพอเห็นรถแล้วยื้อยื้อยื้อเลย
ยี่ยี่ยี่บอก
ใช่
รถไถมักถ้าได้เสียงรถนี่แนมปับปับเลย
เฮ้ย
ใช่ ยี่ยี่ยี่
ยี่ยี่ยี่มันบอกจะอะไรได้เฮ้ย
แซ่บ
ยินบ่ลูกบอกเลยยี่ยี่ยี่
อื ม แซ่บ
แซ่บบ่
บอกให้ลุงเบิ่งรถไถ
กินชมยำแมลงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวป้าเอากองมาให้ไกลให้ลุงเฮ็ดคำใหญ่ๆเลยเด้อลุง
อืม
กินแบบน้ำลายแตะจ้วก นี่ กินได้แบบต้องแตะจ้วก ลาได้กินบ่ลูก
ข้าวผักขะแยงมาเนี่ย
อืมเททางอาได้ตอนนี้บ่มีผักกระแยง
นี่กินโลดผักแยงบ่ได้ล่างแห้งแซ่บลุงกินบ่ได้กะ
อาว่าว่าเติมวิตามิน มาให้เมียเพิ่นนะ ลาเอ้ยข้าวกำลังออกข้าวแม่ป้ากำลังออกเห็นบ่ลูก
จะให้จับเด้อจะหน่อยปาดมือ
เดี๋ยวลาจะปาดมือลาเด้อลูกเด้อ จุได้ละมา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 
อืม นั่งค่อยๆ
ค่อย
อืม หัวสีชักลงข้างหน้าแล้ว
เป็นยัง แซ่บบ่ลุง แซ่บบ่ลุงกินส้มยำแมลง
อืม แซ่บ
ป้าเหิมคักเลยนะ
หมูม่วงพี่น้องเอ้ย อร่อยมาก อร่อยมากมาก
ว่าจันว่าผู้ใดบักพา
ถ้าแม่นยำมะม่วงก็กินก็ยังแซ่บเนาะลุงเนาะ
อืม
แห้งแซ่บเนาะ
อยากได้แบบคือม่วงไงฮะ
อืม
มือนี้หน่อยฮะแซ่บ
อ่ะ
แซ่บกว่านี้
ทั้งมะม่วงทั้งมะขามพี่น้องเอ้ย
ก็บ่เจ็บท้องท้องเจ็บก็สิ <laughs> บ่เป็นหยังท้องดีก็บ่เป็นหยัง
เค็ดแค้วเท่านั้นแหละ
หลานเพิ่นก็หลานเพิ่นก็กินมะขาม
อืม
ปลากัดได้เฉยบ่ฮะ
อืม
เดี๋ยว รุ่นนี้สิบ่ได้ <laughs> รุ่นแค่หกเล่มเลย เทิงสี่เลย ลุ่มชองเลยเนาะล่ะ อ่าให้บ่หายำก็เป็นหำก็เป็นเป็น ไปข้าวก็เป็นกินส้มแล้วเด้อทีนี้ไปข้าวใหญ่แล้วเด้อไปข้าวเป็นกินส้มแล้วเด้อแม่ล่ะ อืม
เด็กนัว
ปลาแดกนัวแซ่บ อืม โอ้
เขาว่ามันสิขม
พอ
จุ่มเจ้า
แต่แซ่บลุง
จุ่มเจ้าบ่ว่าบ่ขม
กินรสลุงแซ่บ
เขาจำเอาพริกเขาเขาไปก้อยพริกอัน ผงก้อยพริกผงบ่แซ่บ
อืม
พริกแบบเฮาจี้อะนะ
เออ ตามบักพริกดิบเอาเนาะ
เออตำพริกห่าวดิบ
เอาบักพริกแบบบ่บักพริกห้าวเฮาแบบบ่ได้โคบ่ได้หยังเนาะ
บ่บ่บ่
โอ้แซ่บ
มันบ่แซ่บเฮาก้อยพริกผง
อืม
ว่า จะสิเมื่อแหละ อย่าพามืออะไร แล้วผู้ใดสิเก็บกล่องเก็บเพียงมือปรี
เออ
อืม
เก็บลูกเพิ่นพร้อมแล้ว ทั้งชาติพร้อมแล้ว
เก็บลูกพร้อมได้
เนาะล่ะ ผู้พ่อแม็กซิเมอร์ป้าอะไรผู้ จะเบิ้งแหละลูกเจ้า
เมื่อละอาบน้ำให้ลูก
แซ่บบ่ลุง กินเอากินเอาบ่แม่นเมียมารหรอบ่
ครับ
ลุงคือกินชมเก่งแท้
หาเดือด
ห้าเดือน ห่านบ่เข้า ทางลุงเมียลุงมารแหละ ห้าเดือนเหรอ อ่า แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บเนาะ เพิ่นก็พอเพิ่นยิ้มพอเพิ่น เพิ่นชมดิ
อืม เอาออกไหม
ป้าจะเบิ่งเลยนะ
อืม
กัดได้หลายกัดได้หลาย
จกออกจกออก
เช้าไหมลูกเช้าไหม
เด้
จกออกจกออก
ขี่กันมาลูกขี่กันมา
มันจะยังมุนเมื่อไหร่
จี้ จี้เฮียแล้วแบลงฮะ
อย่าอย่า เฮียดอกเนาะล่ะ ตะจริงเอ่ยพรให้แม่เบิ่งดูตะจริงน้อยตะจริงน้อยดูค่ะอาจะจริงจริงจริงตะจริงจริง
ไม่ลูกจะคือเห็ดแนวนี้
เฮ้ยพี่พี่พี่
เอาออกออก
อะพรอะพรอะอะพรเนี่ย ข้าวเอ้ยพรงามๆแน่อ่าจะไปใส่ลุงอีละ กับอีลุงเพิ่นน่ะติดอะไร อืม
มาพี่ลูก
สิง่ายลงอันนี้
อืม
ทำง่าย
มาไป
อ่ะเดี๋ยวไปว่าไปน้ำแม่พรไป
มา
บ่ไป
มันได้อันนั้นเข่าเด้อเบิ่งเด้อใบเข่า
อ๋อแม่มะขาม
เอาออกบ่อยู่เลยแหละเอาออกมาลงมา
อืม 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 อืม
แค่น้อยๆนะเป็นกินแท้ๆ
โอ้ย สงสัยบะแลงนี่แหละ
เข้าได้จะทองบ่ลูกเจ้าก็มักชมคือกัน
สงสัยบะแลงนี่แหละ
บ
มืออื้อ่
แม่เว้าเยอะเสียแล้ว
ส้มแห้งอะไรเลยเนาะลุง
มืออื้อชี
มะม่วงนี่
มืออื้อชีออก
อย่าเว้าล่านะลุงว่าสิ ล่าก็อยากชมคือกันว่าสิ อย่าเว้าล่านะลุงล่าก็เด้อชมคือกันเด้อว่ะ
วาย
แนบอีกแล้ว
วาย แซ่บหลายวาย โอ้ยตกคะนาแล้วบัดนี้
เจ็ดบาทนี่ลุงสิตีนสี่ <laughs> อืม
เขาไอ้ตกข้างหน้า
อืม คักคักคักพี่น้องเอ้ย
กินแล้วบ่อยากเช้า
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินแล้วบ่อยากหย่าบ่ เซ็ตบาทนี่ลูกเขา อย่าลุงพ่อมันแฮงบ่อยากให้ลูกเรากิน
จับไว้ชื่อๆมันบ่
ไผตี้จับซื่อๆแค่ค่อยคบได้เลยยามนั้นหนึ่งค่อยกะขาด
มะขามหั่น มะขามหั่นครบได้ม่วงครบได้
ลองเบิ่งเอา อันนี้กระแตกหามองครบแล้ว อะอะ อะ พยายามอะ
อืมอืม
เจ้าชื่อว่าว่าเราคบบ่ได้บ่นี่ เริ่มได้แล้วนี่เห็นบ่มีหยังเราสิคบบ่ได้เรามีเคียวแล้ว ลุงเอ้ย
แค่สองเล่ม
หลานมีแควแล้วหลานเก่งแล้วบอกลุงไว้ โอ้
อืม
<laughs> แบกเขาหมดเลย สื่นอันนี้ก็สิมักส้มคือแม่แหละนี่ก็ให้บอกมักคันส้มลุยเข้าไปโลด
คนหัวหยองแล้วสิ
<laughs>
เจ็บท้องแมลงนะ
ลากินอะไรเด้อลูกเด้อ
<coughs>
อืม
อ่าเห็นบอกบ่ให้เลยเสื้อของลานะ
พี่ของหล่า
ให้มันครบได้เด้อลุงเอ้ย
ย่านะลุงหนน่ะจะเบิ่งได้ครบบาทหนึ่งก็ขาดโลดนี่นะ ความเพิ่นเก่งฮะนะเขี้ยวเพิ่นนะ อ่ะหยาดมือลง อ่า
เมื่อนำอีพอได้ลูกจังหน่อย
กินได้กินได้ กินไม่ได
ไปได้มันสิมืดเลย้เด้ สิมืดเลยได้ลูกเอ้ย
จบคลิปแล้วลูก
อืม
จบคลิปแล้ว จบคลิปเพียงทำนี้
มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินมะม่วง กับมะขามพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องค่ำแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ลุงพันธุ์ชนะ Channel ให้ใบข้าว แน่เด้อ ให้ลูกพ่อแม็กแน่เด้อ
แนบ อะไรอะไรอ่ะอ่ะโชว์กล้องลูกโชว์กล้องลูก อ่ะโจ
บ๊ายบาย
บายบายเลยบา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 ยดูจุบ บายบายเฮ็ดดูเฮ็ดดูจุบละบายบายเฮ็ดได้ไหม เฮ็ดดูบายบายสอนบายบายนี่ล่ะเห็นเฮ็ดนี่ บายบายเด้
ไป
บายบายเด้
มาอีลาเมื่อได้มันมืดเลยได้ค่ะมันสิคำสิมืดเลย
อืม เห็นยังก็อยากกินเห็นบ่คะ
เนาะลุง
อืม
อย่าเฮ้อนะลุงนะ
จับเอาเรื่อง
จบแล้วบ่
อืม
อืม
พอแหละมันค่ำแหละ
จบแล้ว
เพราะอะไรคำอ่ะ
เขาก็สิมื้ออาบน้ำไปโม้บุญบาดนี้
อืม
มันตะเวนตกแล้วมัน
มันค่ำเลยเด้
มันมืด
<laughs> บานเฮาดิ
มันมืดเลยเด้
อืม
<laughs> บานเฮาเป็นตะเวนตกแล้วมันก็มืดแล้วเด้อ
บอห้าโมง
ไปพี่น้อง
มันแหละสี่โมงครึ่งยังบ่บ่ยังแดดอยู่เดียวดิ
เนาะ
อาจารย์อาจารย์เห็นปะ
ที่ชมก็ใบเข่า
ข้าวก็กินเป็นทั้งมวลเด้อปากชม
พี่น้องเอ้ย แซ่บ
พี่น้องบ๊ายบาย